ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน กลับมาพบกับผมมือเก่าแล้วครับแพะไทบ้าน ช่วงนี้ก็ไม่ได้อัดคลิปโดนก็ไม่ได้หนีไปใส่เลยครับ ยากเวียกยากงานแพะก็เลี้ยงคือเก่าแหละครับ มื้อนี้ก็เลยมานี่ครับเรียนน้ำพ่อการอยู่บ้านหนองบัวน้อยนะครับตำบลบ้านเดีย อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับเราก็เลี้ยงไว้หลายกันนะครับแพะ ช่วงนี้ก็ หนาเลี้ยงครับประสบปัญหา คือขายบ่ค่อยได้ราคาครับ ขายตอนนี้ก็มีแต่ขาดทุนทันวาแล้วว่า นี่ครับ เลยพ่อ คอยอยู่ด้วย
คอยอยู่
เจ๊
หากบ่มีเงินใช้ขายแพะบ่ได้
เจ๊ ขายแพะไม่ได้เฮ็ดหยังเนาะซุมื้อเนี่ย
โอ้ยเลี้ยงควายเลี้ยงหยังไปซั่นแล้ว
หาอาชีพเสริมไปนะครับบ้านเฮา
หาอาชีพเสริม เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเล่นไป
มีคนมาซื้อขายอยู่ละเตี้ย
ไป
เรียกเอารถมาเตี้ย
เรียกเอาเลย
ราคากันเองนะครับ
ราคากันเอง
ว่าแต่เจ้าของบ่ขาดทุน นี่ครับ
ว่าจะอยู่ได้
เนี่ยจากตัวเนี่ยพ่อ
28 ตัว
บาท เห็นไหมครับ หาเงี้ยยากกว่าพ่อเดี๋ยวเนี่ย
โอ้ยากครับปกติปรุงบ่ทัน
เตี้ย โอ้ ยากเลยเนาะบ่ว่าจะผู้ใดเนาะมีแต่ขายยกคอกเบิด
ปรุงบ่ทัน
เตี้ย ได้ยังให้กินนะครับเดี๋ยวเนี่ย
ใบอ้อยแน่ เกษตรแน่
หนาอ้อยนะครับช่วงนี้
อ้อย กับหญ้า
ขายแน่อยู่เตี้ย
หญ้าโคนน้ำคลอง
ครับ เฮ็ดไปตลาดเตี้ย กระเทือนได้เลี้ยงแล้วนะครับ
ได้เลี้ยงก็เดียว
คอกกะอุ่นแล้วครับดูลาอลังการเบิดจากบาทป่ะเนี่ยพ่อคอกนะ
18,000
ร่วมแรงร่วมใจกันเฮ็ด
ร่วมแรงร่วมใจกันเฮ็ดซื้อไม่บ่ได้ซื้อ
ครับ มาแวะมาเยี่ยมมาชมได้นะครับอยู่บ้านหนองบัวน้อย ซื้อว่า คอกพ่อการเนี่ยครับ คอกแพะพ่อการเนี่ยบ้านหนองบัวน้อย ตำบลบ้านเดียวนี่นะครับ ก็อยากซื้อไปเลี้ยงอะได้ครับ
ลูกน้อยมีขาย
ลูกน้อยมีขายครับ
สาวน้อย
ครับ แต่ว่าเพื่อนว่าเดือนหน้าได้ครับแพะจะขึ้นราคา เป็นเทศกาลของเขา ไปเบิ่งควายเนาะครับเฮาบัดที่เนี่ย เพราะการเราเลี้ยงควายพ่อแม่นบ่พ่อ ซื้อมาใหม่แม่นบ่
ซื้อมา
ครับผม
2 อาทิตย์แล้ว
ครับ ซื้อมาจากบาทก็เนี่ย
32ตัวเนี่ย ยัง30
ซื้อมาจากทางไหนครับตัวนี้
ศรีสะเกษ
โอ้ใส่รถมาส่งเลย ตัวพุ่นเนี้ยตัวพุ่นเนี้ย
ยโสธรน่ะ
โอ้ คิดจังไหนค่อยมาเลี้ยงควาย
เอาคิดเลี้ยงซาแพะเอาซั่นเนาะ
เดียวโอ้มีตึงคอกแพะคอกควายพวกนี้นะครับพุ่นน่ะ คอกแพะก็สองคอกเป็นไง นี่พวกการนะพ่อการ บ้านหนองบัวน้อย ตำบลบ้านเดีย อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ
เลี้ยงเป็นหมู่กันวะกับแพะ
ครับ เลี้ยงสาแพะนะครับ
นอนเฝ้าแต่แพะ
แพะขายไปได้ก็ซื้อควายมาเลี้ยงนะครับมันเนี่ย ตัวเมียตัวผู้นะพ่อ
ถูกไหม
เมียทั้งสอง
แม่ทั้งสอง แม่นางน้อย
บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี
เย็นดีแม่ห่ม
เย็นดีสวยสวย เป็นตาเขียนอูนอนเนาะ
โอ้ดีแล้วจันเนี่ย
ครับ
เย็นดีเนาะ ว่าเอาควายไว้นี่แล้วมันเย็นดี
ครับ